เขาจะฟัดเข้าแรงเข้ากลางดึกเข้าทุกเวลาก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่นรกนั้น ยังอยู่อย่างนั้น เต็มไม่เป็น ท่านเห็นไหมล่ะท่านเคยเห็นนรกไหม หรือพากันหูหนวกตาบอดหรือหลวงปู่เห็นนรกตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นจึงไม่สามารถจึงไม่กล้าทำผิดด้วยประการทั้งปวง เล็กๆน้อยๆไม่กล้าขุดดินดาหญ้าไม่กล้าใช้จ่ายเงินใช้จ่ายทองไม่กล้าที่จะทำอะไรที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเรารักษาไว้เปรียบเสมือนพ่อเราพุทธบิดาผู้เลิศผู้ประเสริฐในสามแดนโลกธาตุเข้าใจหรือยังเพราะวันนี้เป็นวันมหามงคลวันมาฆบูชาเพ็ญเดือนสาม เป็นวันที่คณะสงฆ์สาวกที่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทามารวมตัวกันประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย บวชด้วย บวชตอนพระพักตร์พระพุทธเจ้า ที่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา เนี่ยท่านจงเป็นพระภิกษุมาเถิด เท่านั้นแหละโน่นบาทกดไอ้บาทจีวรลอยมาจากนภาอากาศสวมร่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเกศาหายเงียบ หายเกลี้ยงโกนผมด้วยทิพย์ สวมทิพย์ บาททิพย์เห็นไหมล่ะพระนั้นเหมือนกับมีพรรษา80 พรรษาขึ้นไป ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอภิญญา ปฏิสัมภิทาญาณแตกฉาน โอ้สามารถล่วงรู้ไปหมด นั่นเห็นไหมล่ะนี่ผู้เลิศผู้ประเสริฐเป็นอย่างนั้นผู้สร้างบารมีมามากเป็นอย่างนั้นนี่พวกเรานี่มีโทรศัพท์แนบหูเด็กก็เล่นลิงเล่นลายหากัน มีความสุขสนุกสนานเปรตผีกินหัวใจ ซึมก็ไปเรื่อยซึมก็ไปเรื่อยพระรูปนี้ไม่มีจนถึงวันสิ้นลมโน่น เราไม่มีปฏิปทาที่เร็วๆซ้ำๆสิ่งไหนที่สะอาดบริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเราจะรักษาไว้จนวันเราสิ้นลม เพื่ออะไร เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่สมณะโคดมพุทธเจ้า ที่เป็นพุทธบิดาที่เลิศที่ประเสริฐของเรา เข้าใจอย่างหลวงปู่ปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้หลวงปู่ไม่ได้ทำเล่นเล่น นั่นศีลเราจะต้องบริสุทธิ์เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สละเป็นสละตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถ้าใครทำได้แบบนี้จะต้องรู้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาไม่สงสัย วันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่งนะผู้ที่อยู่